Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, take yeah. it, baby, baby, yeah.
Living in Shape.
Yeah, yeah. Come here,
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นกก็กลับมาพร้อมกับ Project The Ultimate Makeover นะคะ Project ที่ทางรายการเราตั้งใจสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อช่วยคุณผู้หญิงนะคะ ให้ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์จากภายนอกและสุขภาพจากภายใน ให้พวกเธอมีความมั่นใจและที่สำคัญมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ ซึ่งปฏิบัติการ The Ultimate Makeover ในครั้งนี้นะคะนกก็อาสาขอแก้ปัญหาของผู้หญิงที่เริ่มเข้าสู่วัยเลขห้าแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวพรรณหย่อนคล้อยตามมา ซึ่งก็เกิดนะคะจากการที่อายุเพิ่มมากขึ้นโดยธรรมชาติ แล้วก็จากฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปค่ะ เหมือนอย่างแขกรับเชิญคนพิเศษของนกในวันนี้นะคะ เธอเป็น working woman ระดับแถวหน้าของเมืองไทย แต่ลึกๆในใจแล้วก็แอบมีความกังวลเกี่ยวกับผิวที่ขาดความกระชับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มโครงการ The Ultimate Makeover นกมีเคล็ดลับในการใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและยิ้มได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิตมาฝากคุณผู้ชมค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ หลายๆ ครอบครัวอาจกำลังเตรียมตัวออกเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อหนีร้อน ในต่างประเทศช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ อากาศกำลังดีเลยเย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป อีกทั้งดอกไม้นะคะ ก็บานสะพรั่งเต็มไปหมด ซึ่งก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ ก็ควรเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คสภาพดินฟ้าอากาศ ค่าเงินนะคะ แล้วก็จุดท่องเที่ยวสำคัญเพื่อที่เราจะได้เที่ยวอย่างมีความสุขถึงแม้ว่าเราจะเตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ แต่ในทุกสถานการณ์การท่องเที่ยวค่ะ ก็อาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ มาทำให้ทริปของเราสะดุดแล้วก็หมดสนุกนะคะ การมีแผนประกันภัยจึงสามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราได้ว่าทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางจะได้รับความคุ้มครองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยระหว่างการเดินทาง หรือเรื่องอื่นๆ แผนประกัน Enjoy Travel จะช่วยให้คุณเดินทางได้ด้วยรอยยิ้มค่ะ เตรียมพร้อมล่วงหน้าแบบนี้ก็ยิ้มได้ตลอดการเดินทางค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน Living in Shape Living in Shape
เนสวีต้า มีใยอาหารห้าแหล่ง
เรามาถึงบ้านพี่เป็ดแล้วล่ะค่ะ ไปพบกับเธอเลยดีกว่า พี่เป็ดคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
บ้านพี่สวยมากเลยนะคะบริเวณแบบเขียว
อ๋อเน้นต้นไม้
ความเขียวต้นไม้เต็มไปหมด
<laughs> ใช่สบายสบาย
คือทุกคนเนี่ยค่ะก็จะจดจำพี่เป็ดได้ในฐานะ working woman แนวหน้าของเมืองไทยเลย
ค่ะ
พี่เป็ดมีวิธีการทำงานอย่างไร
การบริหารงานของพี่พี่จะใช้วิธีจิตวิทยาเราก็จะต้องมีวิธี manage อะคือพูดยังไงให้เขาอยากทำงานให้เราแล้วเราก็จะมีคำว่าเฮ้ยต้องว้าวนะ
ค่ะ
งานเราว้ายไม่ได้นะคือแบบเห็นแล้วแบบอุ้ยว้าวอะไรอย่างเงี้ยประเด็นเลยเอาลูกค้าเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
consumer insight นะคะตามหลักการตลาดลูกค้าอยากได้ไหมลูกค้าชอบไหม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ create ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยทำอย่างไรเนี่ยที่จะแบบว่าสนองนี้ลูกค้าแล้วแบบใช่เลยโดนอะไรอย่างเงี้ยโอ้อันนั้นยากมาก
ค่ะ แล้วลูกน้องของพี่เองอะค่ะ พี่เป็ดเนี่ยเป็นเจ้านายแบบไหนคะ
ก็สงสัยจะ เป็นคนใจร้อนมาก
ค่ะ
คือคิดอะไรแล้วต้องรีบทำนะคะเพื่อเป็นผู้นำนะคะช้าไม่ได้ค่อนข้างจะใจดีนะเพราะว่าทำงานด้วยเหตุด้วยผล
ค่ะ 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 การงานพี่ก็เป็นที่หนึ่งเลย แล้วเรื่องของครอบครัวล่ะคะ พี่เป็ดแบ่งเวลาดูแลครอบครัวแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างไรคะ
คือครอบครัวเราก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าเวลาไปไหนเราก็ไปกันแต่ว่าพี่จะเป็นคนที่เพื่อนๆจะแซวรุ่นมาเร็วกลับเร็ว
ค่ะ ค่ะ
งั้นก็กลับไปก็จะเจอสามีลูก
ค่ะ
ตลอดเวลาอยู่แล้วส่วนเสาร์อาทิตย์เราก็เป็นวันครอบครัว
พี่เป็ดทำงานหนักอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบ่งเวลาให้ครอบครัวเต็มที่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่พยายามจัดสรรเนี่ย มันเป็นอุปสรรคกับการดูแลความงามของพี่เองบ้างไหมคะ
พี่ไม่ทานหมูหมากาไก่เลยนะแล้วก็ทานแต่เน้นปลากับผัก
ค่ะพี่ ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าอืมคนเราเนี่ยเราทานอะไรเข้าไป you are what you eat นะอะไรที่เขาว่าดีทำหมดแหละ
ค่ะ
ดื่มน้ำตอนเช้าเสร็จคือขับถ่ายดีหมดแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยสำคัญเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นคนทานข้าวเช้าแล้วก็เป็นคนชอบดื่มนม
ค่ะ พี่เป็ดเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ คุณผู้ชมในเรื่องของการให้ความสำคัญกับอาหารเช้า เพราะว่าการทานมื้อเช้าเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเรามีพลังงานตลอดทั้งวัน ยิ่งถ้าเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารเช้าที่มีคุณภาพแล้วแล้วก็สมองนะคะ แล้วก็ร่างกายของเราก็จะพร้อมเริ่มต้นวันใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เนื่องจากเวลาในการทำงานของคนส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเวลาที่ตรงกับการสามารถรับประทานอาหารเช้าได้สะดวกซะทีเดียว นกจึงอยากจะแนะนำให้ลองหาเครื่องดื่มธัญพืชจากธรรมชาติ
และที่สำคัญธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสีหรือขัดสีน้อย พร้อมคุณค่าใยอาหารจากผลไม้ก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ด้วยค่ะ
แล้วสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราเป็นปกติ ทีนี้เมื่อร่างกายของเราได้รับสิ่งดีๆเข้าไป และกำจัดเอาของเสียออกไป ร่างกายก็จะเกิดความสมดุลในทุกๆวันค่ะ
นอกจากนี้ธัญพืชจากธรรมชาติยังให้คุณค่าวิตามิน
สูงอันนี้สำคัญมากสำหรับผู้หญิงเรานะคะ ถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยครอบครัวพี่ก็เป็นครอบครัวที่พรั่งพร้อมทุกๆอย่างพี่เลี้ยงลูกยังไงให้ลูกเป็นคนมีจิตใจอ่อนโยนและแบบน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เอ่อ พี่จะสอนลูกด้วยเหตุผลและเป็นเพื่อน
ค่ะ
ฉะนั้นมีอะไรเนี่ยเขาจะไม่ปิดบังคือทำตัวให้เป็นเพื่อนนะให้มีความรู้สึกเขาไว้วางใจฉะนั้นลูกก็จะไม่มีความลับพอไม่มีความลับไม่มีความเครียดนะคะและไม่มีความกดดันนั่นแหละเขาก็จะมีความสุขถูกไหม
ค่ะ ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะคือเรื่องของการดูแลรักษาตัวเองของพี่เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่ได้ชื่อว่าเปรี้ยวมากนะคะสื่อทุกคนก็จับตามองว่าวันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะมาในชุดอะไร
ค่ะ และอันนี้ก็เป็นการแต่งกายของเดียนนะคะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์แล้วก็อยากใส่อะไรสบายๆแต่ถ้าวันธรรมดาก็จะแต่งตัวเป็นแนวออฟฟิศส่วนวันนี้ก็ขอสบายสักวันนะคะ
ผู้หญิงหลายๆคนค่ะที่มองพี่เป็ดอยู่อาจจะมองได้แบบเขามีเคล็ดลับอะไรเราสามารถใส่อะไรก็ได้ที่ใจต้องการ
เคล็ดลับคงไม่มีแต่ว่าสามีค่ะ
ค่ะ สามีค่ะ
เขาก็จะเรียกประโยชน์มังละและเรื่องการแต่งกายสามีก็ไม่ชอบป้านะ
ค่ะ
คือก็จะมีความรู้สึกว่านี่ถ้าวันไหนแต่งตัวเป็นป้ากลับไปเปลี่ยนนั้นเขาจะเป็นคนเซ็นเซอร์ก่อนทุกครั้งที่ออกจากบ้านนั้นก็ดีแล้วที่สามีคอยเตือนอย่างน้อยก็กระตุ้นต่อมให้เรามีความรู้สึกแบบเออต้องลุกขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มีอะไรที่พี่กังวลใจหรือว่าอยากทำให้มันดีขึ้นกว่าจุดนี้
สิ่งที่ห่วงคือหน้าเพราะว่าไปตามวัยนะ
ค่ะพี่
เราก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เออตายแล้วทำไงอ่ะเราออกกำลังหน้าไม่เป็นไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราไม่ใช่หมอ
ค่ะ ค่ะ ถ้าพี่เป็ดกังวลนะคะเรื่องการออกกำลังกายหน้าเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะเพราะเรามีนวัตกรรมใหม่นะคะที่จะช่วยออกกำลังกายหน้ายกกระชับผิวหน้าที่เราเป็นห่วงเรื่องความหย่อนคล้อยเนี่ยให้ดีขึ้นได้
อืม อืม อ๋องั้นพี่ไม่ต้องเกิดใหม่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องพี่ไม่ต้องค่ะเพราะในวันนี้นะคะคุณผู้ชมนกจะขอพาทั้งคุณผู้ชมนะคะแล้วก็พี่เป็ดไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมเติมหมาดค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักนี้นะคะกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนกจะขอพาพี่เป็ดเข้าครัวค่ะไปแนะนำเรื่องอาหารการกินที่ดีต่อสุขภาพผิวของเรานะคะแล้วที่จะช่วยผิวของเราเนี่ยดูสดใสไปได้นานๆเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ ดีค่ะดี
ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นด้วยเมนูแรกนะคะคุณผู้ชมเป็นเมนูของหวานบลูเบอร์รี่ครีมชีสพายสูตรน้ำตาลต่ำอันดับแรกเลยเราจะต้องทำฐานบิสกิตนกเลือกใช้นะคะ Digestive Biscuit แล้วก็เอาเนี่ยค่ะที่กลิ้งพิซซ่ากลิ้งเข้าไปเลยพี่ แล้วในการทำฐานบิสกิตนะคะคุณผู้ชมตัวเชื่อมบิสกิตที่ทำป่นเนี่ยก็จะเป็นเนยวิธีลัดไว้ก็ได้พี่
ลูกบอกแม่หนูอยากทานเนี่ยแล้วถ้าแม่หมดอะชักช้าลูกออกไปซื้ออันนี้ใช้ได้เลยเจ๋งเจ๋ง
ใช้ได้เลยพี่ก็นำบิสกิตที่เหมือนทรายเปียกเนี่ยลงไป แล้วก็นำฐานอันนี้ค่ะไปเข้าเตาอบเข้าแป๊บเดียวนะคะแค่สิบนาทีจนได้กลิ่นหอม
ค่ะ
ระหว่างนี้นะพี่เดี๋ยวเราก็มาทำ
ต้องกลับไปแช่เย็น ค่ะด้านหน้าครีมชีสครีมชีสหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ
ครีมชีสเลย ค่ะแล้วก็สารให้ความหวานนะคะ
หนึ่งถ้วยอ่าโอเค
หนึ่งถ้วยทีนี้ก็มีเนยสดยี่สิบกรัมมีน้ำมะนาวนะคะคุณผู้ชมประมาณสองช้อนโต๊ะ ผงอัลมอนด์บดแล้วก็วิปปิ้งครีม ก็อันเนี้ยแช่ตู้เย็น ถึงเวลาทานแล้วค่ะ อืม เมนูเมื่อกี้พี่เป็ดว่าสบายๆแล้วนะคะอันนี้สบายยิ่งกว่าค่ะ
ค่ะ อ้าวเหรอเออ
เมนูแซลมอนโรยงาคั่วนะคะเราก็จะเตรียมโดยการหั่นเนื้อปลาแซลมอนนะคะ
อืม
เป็นลูกเต๋าไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งในน้ำสลัดเนี่ยก็จะมีส่วนผสมนี้ค่ะ ผิวส้มขูด ตามด้วยน้ำส้มค่ะ น้ำมันงาค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบทารากอนสับ
ใบพารากอน
<laughs> อันนี้ ดีกับสุขภาพแล้วก็ได้ความสดชื่นได้วิตามินซีที่บำรุงผิวนะคะ จากน้ำส้มแล้วก็ผิวเปลือกส้ม
<laughs> อ๋อ
ทีนี้เราเตรียมผักสลัดนะคะ ที่จะมารองรับปลาเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จัดการกับปลา ซึ่งตรงนี้มันจะเกิดขึ้นไวมากเลยพี่ พี่เป็ดก็ใส่ปลาแซลมอนลงไปผัดเลยนะคะ พี่เป็ดคะสำหรับเมนูนี้นกจะปรุงรสด้วยซอสปรุงสำเร็จซอสอเนกประสงค์ค่ะ แค่ฉีกนะคะ แล้วก็เทลงไปผัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ปลาแซลมอนของเราเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมใช้เวลาแค่แป๊บเดียวไม่เกินห้านาที อร่อยเหมือนมีเชฟมาทำให้ที่บ้านเลยค่ะพี่
อ๋อมิน่ามันจะเข้าเนื้อมันก็จะไม่จืด
ใช่ค่ะ รสเนี้ยพี่ผัดกับปลากับเต้าหู้ work มากอร่อย
โรยเป็นเกล็ดหิมะเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่ น้ำสลัดนี้ค่ะ เราก็สามารถตักราดได้เลยตามความชอบ
ค่ะ
ได้เวลาชิมแล้วค่ะคุณผู้ชม ทานเลยพี่
อืม น้ำดี
ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศพร้อมผักสามสีตราโรซ่า Living in Shape Living in Shape
ผลิตภัณฑ์ เอส พี แอล มาตรฐานใหม่ของการบริโภค
รมรวิน Skin and Body Clinic เมนูต่อไปนะคะพี่เป็นน่องไก่โยเกิร์ต
ค่ะ
วิธีการทำง่ายมากเลยอันดับแรกนกเลือกใช้ไก่ส่วนน่องนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็มีการแยกชิ้นส่วนของไก่มาให้ใช้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บรรจุไว้ในแพ็คให้เราเลือกซื้อได้ตามปริมาณที่ต้องการจริงๆ แล้วการบรรจุมาในแพ็คแบบนี้นะคะ ก็สะดวกค่ะ เพราะทำให้เรามั่นใจได้ว่าสดสะอาด แล้วก็สามารถนำมาปรุงอาหารได้เลย ส่วนที่เราจะใช้ในการหมักเนี่ยค่ะ ก็จะมีเนยสดนะคะสองช้อนโต๊ะ โยเกิร์ตนะคะ แล้วโยเกิร์ตเนี่ยค่ะเวลาเราใช้หมักเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อชนิดใดก็ตามเนี่ย
จะซึม
มันจะซึมแล้วก็เนื้อจะนุ่ม แล้วก็เราจะมีเครื่องเทศคือมัสตาร์ดผง แล้วก็น้ำผึ้งป่าออร์แกนิกค่ะ เนี่ยค่ะพี่แล้วก็หมักทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
อืม ก็ง่ายเนาะ
ง่ายแล้วระหว่างที่หมักทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราก็จัดจานสลัด
อ่า ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องเลือกทานสลัดผักนะคะที่เขียวเข้มอย่างนี้กับใบผักกาดแก้วที่ยิ่งสีจัดยิ่งยิ่งมีพฤกษเคมีที่เป็นประโยชน์
ควรสีเขียว อืม ยิ่งดี อืมพี่อาจจะมาประยุกต์ใช้กับปลานะคะ
ค่ะได้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ไก่หมักเสร็จแล้ว น่องลงเลยค่ะ น่าจะใช้ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็วางลงไปได้เลย เพิ่มความพิเศษด้วยการที่ใช้มะกอกดองเนี้ยค่ะ เท่านี้ก็เป็นน้องไก่โยเกิร์ตนะคะ
อืม
คุณผู้ชมไปลองทำทานดูค่ะ
น่าทาน
ตื่นเต้นไหมพี่
สบายค่ะ
สบายๆนะคะ พี่เป็ดค่ะเมื่อกี้ที่เราทำอาหารกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีในเรื่องของ list อาหารอีกนิดนึงที่อยากจะแนะนำพี่เป็ดเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็จะเป็นหมวดของอาหารที่เต็มไปด้วยวิตามินซี
ค่ะ
เพราะว่าอย่างผิวพรรณของเราที่มีการหย่อนคล้อยเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งมีการต่อสู้กับอนุมูลอิสระซึ่งวิตามินซีเนี่ยก็จะไปเป็นทหารนะคะ
ค่ะ อืม
ช่วยต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ให้ผิวเรากระชับขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
และที่สำคัญคืออาหารที่เต็มไปด้วยซัลเฟอร์แล้วก็คอลลาเจนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซัลเฟอร์กับคอลลาเจนเนี่ยจะเสริมความแข็งแรงของผิวหนังเล็บแล้วก็เส้นผมหมวดนี้ค่ะ
มันมันมีพวกอะไรบ้างฮะเช่นตัวอย่าง
ช่วยหมด อย่างเช่นพวกปลาเล็กปลาน้อยปลาชิงชังพวกนี้
ค่ะ อ๋อชอบมาก
ที่ทานได้ทั้งกระดูกเนี่ยเหมาะเลยเพราะพี่จะได้ทั้งโปรตีนจากเนื้อปลาแคลเซียมเลย
อันนี้ไม่ต้องห่วงโดนเพื่อนแซวว่าเธอเธอทานจนปลาหมดทะเลแล้วฉะนั้นพี่จะเป็นคนแบบตัวกินปลาเลย
ค่ะ โอ้ยโอเค ค่ะแล้วก็พวกถั่วเมล็ดถั่ว nut ถั่วนี่มีสังกะสีมีพวก
ค่ะ
โอเมก้าด้วยนะคะในถั่วใน
อ๋อค่ะ
nut แล้วก็ในปลาที่พี่เป็ดชอบทานนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีโอเมก้าทรี
ทั้งปลาทั้งถั่วอ่า
ซึ่งดีมากอันนี้พี่โอเคอยู่แล้วเลย
แสดงว่าไปถูกทางอ่า
ค่ะแล้วนอกจากอาหารที่ควรทานมันจะมี list ที่อาหารที่ต้องจงหลีกเลี่ยงนะคะถ้าอยากจะรักษาผิวให้อ่อนเยาว์ก็คืออาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วก็เรื่องของน้ำตาลแล้วน้ำตาลเนี่ยพอเราทานเข้าไปปุ๊บมันจะไปเกาะคอลลาเจนซึ่งคอลลาเจนนี่เปรียบเหมือนหนังสติ๊กที่ยืดหยุ่นดีแต่พอเราทานน้ำตาลเยอะๆ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม เอามันเกาะมันก็เลยไม่ยืดหยุ่น
ใช่ แอลกอฮอล์พี่ไม่ดื่มอยู่แล้วดีมาก
ค่ะ
สูบบุหรี่
ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่อยู่แล้ว
ความเครียดพี่
มี <laughs> มีเหมือนกันแต่ก็
ค่ะแต่พี่รู้วิธีรับมืออันนี้ก็โอเค
ค่ะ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 
นอนหลับไม่เพียงพอ
โอ้อาจจะนอนน้อยนอนน้อยมากเพราะว่าแบบ
ค่ะ การนอนหลับสำคัญนะพี่ยิ่งถ้าเรานอนแบบสี่ทุ่มถึงตีสองนี่มันจะเป็นช่วงที่ฟื้นฟูตัวก็พยายามปรับดูแล้วกันพี่นอนให้ไวขึ้นมันจะช่วยเรื่องผิวอย่างยังเห็นได้ชัดเลยค่ะ
ใช่ จะได้ค่ะ นอนให้ไวหน่อย ค่ะ อืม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 
คุณหมอคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เป็ดสวัสดีค่ะคุณนก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมีเรื่องปัญหากับผิวบางอย่างที่พี่เป็ดไม่สบายใจเลยอยากจะมาขอคำแนะนำคุยกับคุณหมอในวันนี้นะคะ
สามีชอบว่าป้าย่นแหมหงุดหงิดไอเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็อยากสวยอยากงามแต่ความกลัวนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ก็อยากจะถามคุณหมอว่าทำยังไงอะสวยก็อยากสวยแต่ไม่เจ็บมีไหมฮะ
ค่ะ มีแบบไม่เจ็บนะ
คือแบบอ่าเอาสวยแบบไม่เจ็บ
คือปัญหาของวัยนี้นะคะ เนื้อเยื่อคอลลาเจนใต้ผิวอะค่ะ ก็เริ่มเสื่อมตัวลงตามอายุ
ค่ะ
แล้วก็จากการใช้ชีวิต จากสิ่งแวดล้อม จากแสงแดดอย่างนี้นะคะค่ะทำให้เนื้อเยื่อของเราหย่อนคล้อยลงค่ะ
อืม
แล้วก็มีริ้วรอยค่ะ
ค่ะ
คือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยค่ะ ตัวที่เครื่องมือที่น่าจะเหมาะกับพี่เป็ด ก็คือเครื่องมือที่ช่วยยกกระชับผิวหน้า
ค่ะ
ประเภทที่ที่เรียกว่า Thermage นะเป็นคลื่นวิทยุชนิดขั้วเดียว ที่จะส่งพลังงานลงไปใต้ผิวแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะทำให้เนื้อเยื่อใต้ผิวเนี่ยค่ะเกิดการกระชับตัวขึ้นมา มีการกระจายพลังงานที่สม่ำเสมอมากขึ้น บางคนเห็นผลมากที่สุดที่ สาม เดือน บางคนเห็นผลมากที่สุดที่
ค่ะ
หก เดือน หลังจากนั้นเนี่ยผลที่ได้เนี่ยระดับหนึ่งที่ หนึ่ง ปีหรือปีกว่าก็ยังเห็นในระดับหนึ่งอยู่ค่ะ
คุณหมอคะเดี๋ยวถ้าเกิดไปทำแล้วเนี่ย
ค่ะพี่ ค่ะ
คือวันนี้จะต้องออกงานไม่ทราบว่าจะสามารถออกงานได้ไหมคะเพราะว่าคือกลัวว่าเดี๋ยวจะร้อนจะแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ค่ะ อ่าจะแดงจะบวมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเอ่อกลับตรงกันข้ามค่ะพอหลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ เหรอคะ แบ๊วเลย
<laughs> ความรู้สึกค่ะ
<laughs>
หลังทำพี่ก็จะรู้สึกว่าหน้าดูตึงกระชับขึ้นค่ะเรียบเนียนขึ้น
อ๋อ
เพราะว่านอกจากเขาจะเก็บความ
ค่ะ
ทำให้เกิดความกระชับแล้วเออพื้นผิวก็จะเรียบเนียนขึ้นค่ะแล้วพี่ก็จะแต่งหน้าได้ดูดีขึ้น
โอ้โหดี ดูดีขึ้นนะคะ
ไปไปงานออกงานได้เลยในวันนั้น
โอ้ยงั้นเดี๋ยวชวนคุณนกไปนอนทำพร้อมกันเลย
แล้วโอเคค่ะ
ค่ะค่ะ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนกจะฝากพี่เป็ดนะคะให้คุณหมอดูแลผิวหน้าไปเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีเลยค่ะ
ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะพี่เป็ดได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมพร้อมแล้วตามพี่เป็ดกับคุณหมอไปเลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นกลัวเพราะว่าประเภทอะไรอะ ยังไม่เคยทำ
ค่ะ
เราก็จะกดดูว่าเราจะใช้พลังงานระดับเพิ่มขึ้นแค่ไหนค่ะ ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของคนไข้ค่ะ
ก็จะย้ำการยิงเติมหมากนะคะซ้ำไปอาจจะประมาณสัก สี่ห้ารอบแล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะเพื่อที่จะเน้นในจุดที่เราอยากยกกระชับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ และแล้วก็มาถึงวันสิ้นสุดภารกิจแปลงโฉมของพี่เป็ดแล้วนะคะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่างเกิดขึ้นกับพี่สาวคนนี้ เป็นยังไงบ้างคะมีคนทักเรื่องการเปลี่ยนแปลงบ้าง
มีเพื่อนบอกบอกว่าเออดูรู้สึกหน้าตาดูสดใสขึ้นนะคะแล้วก็แบบอะไรล่ะดูหน้าเร็วขึ้นอะไรทำนองนั้นซึ่งก็คิดว่าน่าจะไปถูกทาง
ค่ะ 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 ไปถูกทางแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือไม่มีรอยแผลเป็นแล้วก็จะดูเป็นเป็นธรรมชาติ
ไม่เจ็บ หน้านี้จะไม่มีสารใดๆ
ฮะ
มาเจอปนไม่ชอบ
ค่ะ
ฮะ
เลย
ยิ่งวันนี้เนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมนี้แบบ
นี่เสื้อผ้าแล้วคุณเจี๊ยบ
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอยากทำอะไรให้พี่เป็ดแบบในมุมมองของเราบ้างในแบบเซ็กซี่บ้างอะไรก็เป็นแบบ
ค่ะ
อืม
เป็นสาวปาร์ตี้ใส่ชุดผ้ายืดรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ค่ะ แล้วสวยหุ่นพี่น่ะคือเป๊ะมากเลยนะคะเอวเล็ก
แล้วก็ไม่ผิดหวังเลยครับ เอวเล็ก สะโพกเล็กตัวเล็กผิว
โหนี่นี่
ค่ะ
สวยแล้วก็รูปทรงของขาเป็นทรงขาที่สวยผมว่าเป็นเป็นสวย
ค่ะ
ก็สุดฤทธิ์เลยค่ะแมว
ค่ะ
ฮะไม่ไม่หรอกครับสวยสวย
สวยสวยเอ่อแล้วการแต่งหน้าค่ะสำหรับเอ่อผู้หญิงที่อาจจะอยู่ในในวัย
ค่ะ
เป็นผู้บริหารแล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะแบบมันจะมีอะไรที่เป็นควรจะทำหรือว่าควรหลีกเลี่ยงอะไร
คนสมัยก่อนมักจะคิดว่าพอคนสูงอายุเนี่ยจะต้องแต่งหน้าเข้มต้องแต่งหน้าเยอะเพื่อที่จะปิดนู่นปิดนี้ปิดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันมันเปลี่ยนเทรนด์มันเปลี่ยนแล้วครับคือแต่งหน้าใสๆแล้วก็โชว์ผิวตามวัยไปเลยแล้วก็
ใสดีกว่าเนาะ
smoky eye หรือหน้าเบาๆก็เข้มพอแล้วอะครับ
อืม
Overwhelm and stifle everything that you thought you knew. The facts and the figures.
นี่ สนับสนุนการแปลงโฉมอย่างสมบูรณ์แบบโรซาคุณค่าธรรมชาติ รมรวิน Skin and Body Clinic บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน คุณหมอธานิสร คุณเจี๊ยบอัดกมล พี่เป็ดสุภีพงษ์พาณิชย์ที่ให้เกียรติมาร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้
เรียกว่าขิงอาวุโสนะครับ ซึ่งเราสับละเอียดแล้วครับ ความอาวุโสนี่หายไปหมดเลยนะฮะ
นี่ฟังเรื่องขิงอาวุโสแล้วร้อนเลย ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
พบกับโอ้ในมาดเชฟใน Living in Shape ครับ
และที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม Living in Shape ค่ะ สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health